เดือนเมษายนเป็นช่วงที่ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงที่สุด ซึ่งในผู้ที่ต้องอยู่ท่ามกลางอากาศที่ร้อนติดต่อกันนานๆ หรือออกกำลังกายท่ามกลางความร้อนต้องพึงระวัง เพราะหากสูญเสียเหงื่อเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ได้รับการชดเชยน้ำอย่างเพียงพอ ก็อาจทำให้เป็นโรคลมแดดหรือ Heat Stroke ซึ่งอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
กลับมาในช่วง Big Story ของเราในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องของอากาศร้อนๆ เป็นประเด็นร้อนๆ
ค่ะ
ที่เราต้องหยิบยกมาคุยกันเป็นเรื่องบิ๊กๆเลยนะคะอาจารย์
ใช่แล้วค่ะ ก็เนื่องจากอากาศเราร้อนมากนะคะ มีแต่ร้อนมากกับร้อนน้อยนะคะ
<laughs> ค่ะ
นั้นช่วงร้อนมากเราก็ต้องระวังนะคะ เรื่องของเพราะว่าโลกเราร้อนขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็ร้อนจัดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยความร้อนก็คือเยอะขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รู้จักกับโรคโรคหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะเจอเยอะในหน้าร้อนคือโรคลมแดดนะคะหรือภาษาอังกฤษคือ
อืม ค่ะ
heat stroke นะคะซึ่งเป็นผลมาจากที่เราต้องเผชิญกับอากาศร้อนๆนะคะ
อ๋อ
โดยเฉพาะช่วงเมษาทำให้อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยขึ้นสูงสุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จนทำให้หลายคนเนี่ยทนไม่ไหวเลย
อืมมีเหตุการณ์ที่เสียชีวิตมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ
นะคะ
ในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ บ้านเราก็มีค่ะ
เอ่อ เป็นนักกีฬาสปอร์ตแข็งแรง แต่ปรากฏว่า
ใช่ที่เพิ่งออกมีข่าวไปนะคะ
อ้อเกิด
เป็นนักมวยด้วย
heat stroke ขึ้นมา ถูกต้องค่ะอาจารย์ดังนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้
ใช่ค่ะ
เราไปฟังนะคะ ความรู้ข้อมูลดีๆนะคะ จากอาจารย์โบ๊ทนะคะ อาจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะนะครับเป็นอาจารย์ประจำศูนย์พิษวิทยา รามาธิบดีนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับผม โรคลมแดดเนี่ยคือเป็นการบาดเจ็บจากการที่ร่างกายเนี่ยได้รับความร้อนมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์ความร้อนออกจากร่างกายได้คือขับความร้อนออกจากร่างกายไม่ไหวความร้อนที่มีอยู่เนี่ยก็จะสะสมอยู่ในร่างกายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บต่ออวัยวะต่างๆถามว่าร่างกายเราจะไปได้รับความร้อนแบบนี้มาจากไหนนะฮะก็หนึ่งได้รับจาก ภายนอกเนี่ยแหละครับนะก็คือตัวเรื่องของอุณหภูมิที่สูงมากไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูร้อนของเรานะครับตัวพายุ ฤดูร้อนคลื่นความร้อนนะครับนะที่เรียกว่า heat wave นะครับอันนี้ก็เกิดได้นะครับ อันที่สองคือความร้อนที่ผลิตจากในร่างกายเราเองนะครับซึ่งปกติเรามีการผลิตความร้อนในร่างกายอยู่ระดับหนึ่งแต่บางคนเนี่ยจะมีการผลิตความร้อนจากร่างกายสูงขึ้นอย่างเช่นภาวะขาดสุราเฉียบพลัน การเสพสารเสพติดบางชนิดอย่างเช่นยาบ้าหรือโคเคนพวกนี้จะมีอัตราการเผาผลาญและอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ กลุ่มที่มีภาวะไทรอยด์เป็นพิษอันนี้ก็จะมีที่ควบคุมไม่ดีพวกนี้ก็จะมีอัตราการเผาผลาญที่สูงแล้วก็มีอุณหภูมิร่างกายสูงถ้าผนวกกับความร้อนภายนอกก็จะทำให้มีความร้อนสะสมในร่างกายสูงมากนะครับอันที่สามคือการขับความร้อนออกจากร่างกายไม่ดี นะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดจากทำให้การขับความร้อนจากร่างกายไม่ดีเนี่ยก็ตั้งแต่ภาวะขาดน้ำทำให้เราไม่มีเหงื่อออกมาจะจะระเหยความร้อนออกจากร่างกายได้อย่างเพียงพอนะครับ เรื่องของ ผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับ ทำให้ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคหัวใจหรือความดันที่ต้องใช้ยาค่อนข้างเยอะเนี่ย คนกลุ่มนี้เองเนี่ยอาจจะต้องมียาลดความดันทำให้การไหลเวียนของหรือมีระบบไหลเวียนเลือดที่ไม่ดีนะฮะ พอใช้ยาความดันหลายตัวบางทีเนี่ยแรงดันเลือดมันไม่พอที่จะไปเลี้ยงตัวผิวหนังที่ใช้สำหรับระบายความร้อนก็จะระบายความร้อนยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรวมกัน สามกลุ่มนี้ก็คือความร้อนจากภายนอกความร้อนจากตัวเราเองหรือภาวะบางอย่างที่ทำให้เราระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับอันนี้รวมกันจะทำให้ร่างกายสะสมความร้อนไว้ในตัวแล้วก็เกิดการบาดเจ็บต่ออวัยวะต่างๆครับผม ความร้อนที่เข้ามาเนี่ยฮะ ร่างกายเราเนี่ยจะมีการพยายามขับออกนะครับขั้นที่หนึ่งเลยก็คือการขับออกทางเหงื่อและลมหายใจนะครับเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเหงื่อเนี่ยจำเป็นต้องใช้น้ำของร่างกายและเกลือแร่ของร่างกายในการระเหยความร้อนออกมาคือเหงื่อออกมาใช่ไหมฮะแล้วเหงื่อก็ระเหยเอาความร้อนตรงผิวหนังออกไปนะครับ ถัดไปก็คือเรื่องของลมหายใจแล้วก็ปัสสาวะพวกนี้ก็จะเคลียร์ความร้อนออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าได้รับความร้อนเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายนอกจากเกิดเหงื่อเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีเส้นเลือดที่ขยาย นะฮะพยายามขยายเส้นเลือดเพื่อที่จะให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปที่ผิวหนัง เพื่อที่จะได้ระบายความร้อนออกถ้าเยอะเกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออวัยวะต่างๆก็จะเริ่มมีการบาดเจ็บครับยกตัวอย่างเช่นสมองนะครับในในขนาดสูงมากก็จะมีปัญหาต่อสมองได้ก็ทำให้มีอาการมึนศีรษะเวียนศีรษะนะครับเนาะบางรายก็หมดสติได้นะครับ ต่อกล้ามเนื้อก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อลายนะครับมีการสลายของกล้ามเนื้อลายมีของเสียในกล้ามเนื้อลายไหลรั่วออกมาได้นะครับ แล้วก็ร่างกายเนี่ยก็จะมีการตอบสนองนะครับที่พยายามไหลเวียนเลือดให้เร็วขึ้นหัวใจก็จะบีบตัวเร็วขึ้นนะครับเนาะ ก็ทำให้ชีพจรเร็วนะครับถ้าบวกกับภาวะขาดน้ำชีพจรยิ่งเร็วเข้าไปอีก จากการออกกำลังกายเนี่ยก็คือเป็นการที่ ร่างกายเราเนี่ยมีการผลิตความร้อนเพิ่มขึ้นจากการใช้งานด้วย นะครับอย่างเช่นเราเราวิ่งมาราธอนเนี่ยคือเวลาออกกำลังกายร่างกายเราจะร้อนขึ้นอยู่แล้วคือมีการใช้พลังงานนะครับกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีความร้อนจากร่างกายเราเองร่วมกับการที่เขาไปออกกำลังกายในที่ที่ร้อนอันนี้คู่กันรวมกันมันก็จะสะสมความร้อนได้ นะครับคนกลุ่มนี้เองเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่แข็งแรงอยู่เดิมนะครับแล้วก็มีการใช้งาน ของร่างกายนะฮะ อย่างหนักนะฮะทำให้เกิดมีการสะสมความร้อนเยอะ การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อของกลุ่มนี้มักจะพบร่วมด้วยบ่อย โรคลมแดดอีกชนิดหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายคนกลุ่มนี้ก็มักจะเป็นคนที่ มี การได้รับความร้อนแล้วไม่ได้ ระบายความร้อนออกได้ดีนะครับยกตัวอย่างเช่น ขาดน้ำไม่ได้กินน้ำนะครับตรงนี้เองเนี่ยทำให้เขาระบายความร้อนออกไม่ดีอย่างเช่นผู้สูงอายุอ่ะ ไม่มีแรงจะลุกไปเปิดแอร์เองไม่มีแรงจะลุกไปเปิดพัดลมเองลุกไปกินน้ำเองไม่ไหวนะครับหรืออย่างบางคนเนี่ยเป็นโรคหัวใจเดินไกลก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วยังต้องกินยาขับปัสสาวะอีกร่างกายยิ่งขาดน้ำนะครับก็ ทำให้ความร้อนมันระอุอยู่ในตัวคนกลุ่มนี้การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อจะอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากลุ่มแรกเพราะกลุ่มแรกมันมีการใช้งานร่วมด้วยนะครับ ถ้าแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนมึนศีรษะหมดสติอะไรแบบนี้นะครับนะแต่ถ้าเยอะมากเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของโคม่าหรือชักได้นะครับเพราะว่าความร้อนสูงมากทำให้การบาดเจ็บต่อสมองเยอะขึ้นมีหัวใจเต้นเร็วนะฮะเร็วจนผิดจังหวะเลยได้นะครับ มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อรุนแรงนะครับทำให้มีเกลือแร่โพแทสเซียมกับไมโอโกลบินซึ่งเป็นสารพิษที่อยู่ในกล้ามเนื้อ นะฮะรั่วออกมาคือจริงๆมันไม่ได้เป็นพิษหรอกมันอยู่ในกล้ามเนื้อของมันแหละเพียงแต่ว่าพอมันออกมาอยู่ผิดที่เนี่ยมันก่อเรื่องนะครับทำให้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะกับภาวะไตวายได้เมื่อเกิดร่วมกับภาวะขาดน้ำการไตวายก็จะรุนแรงขึ้นอีก โอเคงั้นแยกเป็นสองพวกพวกแรกคือพวกจากการออกกำลังกายออกจากการใช้งานพวกนี้ก็จะเป็นวัยตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงจนถึงวัยกลางคนที่ไปออกกำลังกายเยอะนะฮะอาจจะเตรียมตัวเตรียมตัวไม่ดีนะพกน้ำไปไม่เพียงพอออกกำลังหนักเกินกว่าที่ ร่างกายรับไหวนะครับเนาะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ร้อนอย่างช่วงนี้ก็จะเกิดปัญหาได้ งั้นอันนี้ก็จะเป็นวัยกลางๆใช่ไหมครับอีกสองเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เกิดจากการใช้งานใช่ไหมครับเป็นโรคลมร้อนที่แบบเขาอยู่ในพื้นที่ร้อนเฉยๆอ่ะยกตัวอย่างเช่นคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นเด็กไปเลยหรือสูงอายุไปเลย ยกตัวอย่างเช่นเด็กที่อยู่ในรถแล้วสมมุตินะฮะ ล็อกรถ ไม่ได้เปิดอะไรไม่ไม่ได้มีหน้าต่างเปิดอะไรไว้เลยลืมเด็กไว้ในรถตู้หรือลืมเด็กไว้ในรถ ส่วนตัวอย่างเงี้ยฮะแล้วโดนแดดเงี้ยความร้อนมันอัดอยู่ในรถไปเรื่อยๆอันนี้เด็กก็เป็นลมแดดได้นะครับหรือผู้สูงอายุไม่มีแรงลุกไป ดื่มน้ำนะฮะหรือเปิดแอร์เปิดพัดลมก็เป็นได้ ร่างกายเราเนี่ยก็ถ้าขาดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาพร้อมกับภาวะขาดน้ำมันจะมาคู่กันนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีเรื่องของอ่อนเพลียก่อนก่อนที่จะเป็นเยอะมากนะฮะก็จะมีอ่อนเพลียมีรู้สึกเหมือน <coughs> มีเรื่องของใจสั่นใจเต้นเร็วขึ้น นะครับในกลุ่มของที่เป็นออกกำลังกายก็อาจจะมีปวดเมื่อยตามตัวบ้างนะครับตรงนี้เองเนี่ยพอ ถ้าเรามี activity อยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันมันเริ่มเป็นละอันนี้เราต้องหยุด activity นะครับมา rehydrate มาดื่มน้ำให้เพียงพอออกจากพื้นที่ที่ร้อนจนเกินไปซะก่อนนะครับอันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้มันเป็นจนถึงขั้นเยอะได้กลับกันฮะถ้าหากว่าเป็นเยอะถึงขนาด เอ่อเป็นลมหมดสติวูบไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยคนที่พบเห็นนั่นแหละที่ต้องเป็นคนช่วยนะครับก็ต้องเอาเอ่อเขาไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับนะอย่างเช่นวูบหมดสติอยู่กลางถนนเนี่ยต้องลากออกมา ให้พ้นถนนก่อนไม่งั้นจะถูกรถเฉี่ยวชนใช่ไหมฮะ อาจจะต้องทำให้เขา สามารถระบายความร้อนได้ดีขึ้นถ้าเขาใส่เสื้อผ้าหนาก็อาจจะต้องปลดอย่างกระดุมก็ปลดสัก สองสาม เมตรบนอะไรอย่างเงี้ยเปิดให้ให้มันหายใจหายคอได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะ เอาน้ำเนี่ยฮะ เช็ดตัวนะครับนะหรือถ้าถ้าถ้าแบบแค่หมดสติชั่วคราวหรือวูบเฉยๆเนี่ยตื่นมาพอกินน้ำไหวกินน้ำเลย นะครับในกรณีที่หมดสติ แล้วล้มลงไปเนี่ยฮะหรือมีการชักนะฮะไม่ต้องเอาอะไรไปงัดปากนะครับนะถ้าหมดสติเลยตะแคง นะไม่ให้น้ำมูกน้ำลายเขาไหลลงไปในคอเท่านั้นพอแหละ นะครับเนาะแล้วก็โทรเรียกรถพยาบาลนะครับ เนาะถ้าเรามีน้ำเย็นมีอะไรอยู่มีผ้าอยู่ก็เช็ดให้เขาได้เลย นะครับ โรคลมแดดนี่อุณหภูมิร่างกายมักจะสูงมากนะครับอาจจะถึง สี่สิบสอง หรือ สี่สิบเอ็ด ได้สบายๆนะครับ การรักษานี่คือพยายามดึงอุณหภูมิร่างกายให้ลดลงครับ ทำให้ต่ำกว่า สามสิบเก้า ให้ได้นะครับ โดยที่สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ การเช็ดตัวนะครับหรือการใช้การพรมน้ำนะครับบางคนเขาจะบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นฟอกกี้ที่ใช้พ่นน้ำรีดผ้าเอามาใส่น้ำแล้วก็พ่นให้ทำเป็นเหมือนเราเหมือนคนไข้แห้งมากไม่มีเหงื่อใช่ไหมเราก็พ่นสิ่งนี้เข้าไปแทนเหงื่อเพื่อให้มันระเหยความร้อนออกไปแทนก็เป็นช่วยให้ทำให้ร่างกายเราระบายความร้อนแทนเหงื่อได้วิธีนี้นะครับหรือถ้าไม่ไหวเขาก็จะเช็ดตัว บางที่ก็จะ เปิดน้ำเกลือ นะฮะ ที่มีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นให้นะครับแต่ทุกที่มักจะเปิดน้ำเกลือให้เพราะคนไข้มักจะแห้งมาก นะฮะก็จะเปิดน้ำเกลือนะครับอาจจะเป็นน้ำเกลือเย็นนะครับ บางที่ถ้าอุณหภูมิสูงมากจริงๆนะครับ คุณหมอเขาก็อาจจะต้องใส่สายคุณหมอเขาอาจจะใส่สายสวนปัสสาวะนะครับเพื่อดูปริมาณปัสสาวะว่าน้ำในร่างกายมันขาดเยอะไหมนะครับแล้วก็บางรายเท่านั้นเองที่ลดอุณหภูมิด้วยวิธีเบื้องต้นเนี่ยไม่ลงเขาก็อาจจะใส่สายสวนปัสสาวะสามหางคือหางหนึ่งอ่ะเอาไว้ ใส่น้ำเกลือเย็นเข้าไปล้าง ลดอุณหภูมิเราทางทางกระเพาะปัสสาวะเลยก็มี นะฮะ บางรายก็จะเป็นใส่สายจมูกนะฮะล้างท้องเลยครับใช้น้ำเย็นล้างอันนี้ก็เป็นวิธีการลดเหมือนกันนะครับงั้นแต่เบื้องต้นเขาจะใช้ เช็ดตัวนะครับเอาฟอกกี้พ่นทำเหมือนเป็นเหงื่อเทียมให้เราฮะนะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวเขาก็จะมีน้ำเกลือช่วยนะครับอันนี้สามตัวนี้มักจะทำประจำนะที่เหลือนี่ก็ในรายที่รุนแรงนะครับ ในรายที่หมดสตินะครับปลุกไม่ตื่นจริงๆอันนี้เขาก็จะใส่ท่อช่วยหายใจเลย นะครับเพื่อป้องกันการสำลักนะครับแล้วก็ช่วยหายใจช่วงที่เราหมดสติอยู่นะครับ สิ่งแรกนะครับคือถ้าเขาอยู่ในพื้นถ้าเราไปเจอเขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะไม่ควรอันตรายเนี่ยอย่าไปพยายามคาอยู่ตรงนั้นนานนะครับอย่างเช่นบนถนนเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวโดนรถเฉี่ยวชนจะได้เราจะได้คนไข้สองคนจะยุ่งขึ้นมาแทนนะฮะ อันที่สองครับเราก็ต้องออกจากพื้นที่มาอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับไม่ควรเอาผ้าอะไรมาห่มนะฮะเราต้องการให้เขาระเหยความร้อนออกได้ดีนะครับนะเพราะฉะนั้น พยายามให้อยู่ในที่อากาศถ่ายเทนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบคือเมื่อสักครู่คือบางคนเนี่ยเขาจะหมดสตินะครับหรือบางคนชักไม่ต้องเอาอะไรไปงัดปากไม่ต้องพยายามเอามืองัดเอาช้อนไปงัดหรืออุปกรณ์อะไรทั้งนั้นตะแคงนะครับนะฮะแล้วก็เรียกรถพยาบาลเท่านั้นเพียงพอแล้วครับ อันที่หนึ่งนะฮะเอาของกลุ่มคนที่ไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายก่อนนะครับคนที่มีโรคประจำตัวทานยาเหมือนเดิมครับผมนะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ดื่มน้ำดื่มน้ำเย็นได้นะครับเพราะอุณหภูมิร่างกายเรามันสูงกว่าปกติอยู่แล้วนะครับดื่มน้ำเย็นได้นะแล้วก็พยายามดื่มน้ำเย็นอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ให้ร่างกายขาดน้ำเพราะขาดน้ำปุ๊บอุณหภูมิเราจะขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าใครดูแลเด็กหรือผู้สูงอายุนะครับเนาะก็อย่าปล่อยเขาไว้ในพื้นที่ที่มันไม่ถ่ายเทอากาศแล้วในที่ที่อับความร้อนนะครับเพราะว่าอย่างในกรณีผู้สูงอายุบางทีท่านลุกไป เปิดแอร์เปิดพัดลมไม่ไหววูบไปก่อนนะครับ ยาถามว่าต้องระมัดระวังป้องกันอะไรไหมก็ยาใดที่เคยกินอยู่แล้วแล้วไม่มีปัญหาก็ทานต่อไปนะครับแล้วแต่สำคัญคือทานน้ำนะครับเพราะเราอยู่มาทั้งปีไม่เคยมีปัญหากับยาก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาตอนนี้ครับผม สำหรับของกลุ่มคนที่ออกกำลังกายครับคนที่ออกกำลังกายในความร้อนเป็นระยะเวลานานเนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่างสมมุติถ้ากำหนดเส้นทางการวิ่งเองก็ควรจะมีที่ที่ร่มบ้างนะครับมีจุดพักหรือว่าพกขวดน้ำไว้บ้างนะครับเพื่อ พยายามที่จะให้ร่างกายได้รับสารน้ำให้เพียงพอตลอดเวลาเพื่อที่เวลาเรามีความร้อนที่ระอุขึ้นมาในร่างกายเราจะสามารถสร้างเหงื่อแล้วก็ระเหยออกไปเองได้นะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์โบ๊ทนะคะอาจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมาจากศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีแต่ดูจากผิวอาจารย์โบ๊ทเนี่ยไม่น่าจะเคยเจอแดดและไม่น่าจะเป็นลมแดดนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะน่าจะไม่ค่อยออกแดดเท่าไรนะคะ
<laughs> ขาวเชียว
ค่ะ
อ่ะเอาล่ะก็จะได้เป็นข้อมูลในการป้องกันนะคะช่วงหน้าค่ะอาจารย์
ค่ะ
Meet the Expert
ใช่ค่ะ
นะจะเป็นเรื่องอะไรอดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ